คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาก่อนการลงทุน
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผม อี คิว จากบ้านบล็อกเชนนะครับ หายหน้าหายตากันไปนานนะครับ ไม่ใช่ว่าไปไหนนะ ติดโควิดครับผม นี่ก็เพิ่งหายดีนะครับ มาสองวันแล้วนะครับผม แต่เกมก็ยังเล่นอยู่นะ ในส่วนของวันนี้นะครับ เราจะพูดถึงเกมโยกังนะครับผม ผมเลเวลช้าหน่อยแหละ เพราะว่าผมสายฟรีนะครับ แล้วก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้าง โดยรวมๆแล้วไม่เคยเอาตัวไปเลเวลนะ แค่ทำ quest พวก quest รายวันหรือว่าเป็น quest ที่ต้องทำจริงๆเท่านั้นเองที่ได้ อี เอ็กซ์ พี ครับ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำเลยละกันนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะ ก็เบื้องต้นนะครับ ลักษณะการเล่นของผมนะ คือผมเป็นคนที่เล่นหลายเกมใช่ไหมเพราะงั้นผมจะไม่มีเวลามากนัก เพราะฉะนั้นการเล่นของผมเลยอ่ะก็คือเล่นไงก็ได้ให้ใช้เวลาประหยัดที่สุดนะครับ แล้วก็ไปถึงเลเวลหกสิบนะครับผม อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บแร่ก่อน ไม่มีใครเก็บ อ่า สิ่งที่สำคัญเลยเราสายฟรีใช่ไหมเราเล่นเพื่อมาหาเงินถูกปะเพราะฉะนั้นอ่ะ อ่าผมก็จะเน้นไปทางการเก็บแร่นะครับผม ตอนนี้นะครับการเก็บแร่แลกได้นะครับ ตอนหลังเที่ยงคืนเท่านั้นนะ เพื่อนๆเนี่ยมีคำถามมาเยอะมากเลยนะครับ บอกว่าเอ้ยทำไมมันถึงแลกแร่ไม่ได้แล้วกด convert เป็นเหรียญ ที ไอ จี ไม่ได้แล้วนะครับ พอหลังเที่ยงคืนปุ๊บนะครับ เพื่อนๆกด convert เลย โดยล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเมษายนผมลองกด convert ดูนะครับ มันก็ยัง convert ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นน่ะเพื่อนๆก็สามารถไปลองดูได้นะครับ อ่าส่วนใครที่จะเข้ามาหาคริสตัลเหมือนผมนะครับ ก็ไปที่ถ้ำมังกรนะครับ อ่าสำหรับใครที่ไม่รู้จักถ้ำมังกรก็ไปดูคลิป อี พี สอง ของผมก่อนก็ได้นะครับ วิธีการมาเนาะส่วนสำหรับท่านใดที่เลเวลหกสิบแล้วนะครับ ก็คือขึ้นได้ตั้งแต่ชั้นสี่ไปจนถึงชั้นเจ็ดเนาะแล้วมันก็มีอยู่แค่นี้ครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเป็นสายฟรีหรือสายเติมเงินยังไงก็ต้องมาเจอกันเจอแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับระบบมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพิ่งอัปเดตเมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมานี่เองนะครับผมก็คือการเก็บแร่ต่อไปน่าจะกดคลิกไม่ได้แล้วนะครับบอท แต่อีกสักพักนะครับเดี๋ยวผมก็ว่าบอทมันก็คงทำมาใหม่นะครับเพื่อให้สามารถกดคลิกได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นช่วงกอบโกยใครว่างก็สามารถที่เข้าไปหาแร่คริสตัลได้นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำเลยนะครับให้อยู่ที่ชั้นหกจะดีกว่าเพราะว่าชั้นเจ็ดคนจะหนาแน่นมากคริสตัลจะต่างกันการเก็บต่อรอบถ้าอยู่ชั้นหกก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคริสตัลนะแต่ถ้าอยู่ที่ชั้นเจ็ดก็ตกประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยนะครับต่างกันแค่ประมาณยี่สิบผมจึงแนะนำว่าอยู่ที่ชั้นหกอ่ะคนจะน้อยกว่านะครับน่าจะเก็บได้ง่ายกว่าไม่ต้องมาหาเยอะเดี๋ยวผมหาที่หลบก่อนนะครับผม อ่าโอเค ผมเลเวลหกสิบผมใช้เวลาไม่เกินสิบห้าวันเนาะแต่ แต่ผมอัดคลิปวันที่ยี่สิบสี่เลยเป็นเพราะอะไรเพราะว่าพอดีผมป่วยครับผมก็ลองนับเวลาดูแล้วนะครับโดยเบื้องต้นเลยนะครับไม่มีอะไรมากเลยก็คือทำกิจกรรม Active ให้ได้สามร้อยแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็ลงพวกที่เขียนว่า อี เอ็กซ์ พี นะครับเป็นเช่นประตูฝึกนะครับหลังสี่ทุ่มอย่างเงี้ย เบื้องต้นเลยนะครับเวลาเพื่อนๆเข้าเกมมาครับ เราจะรู้กันแล้วใช่ไหมเกมโยกังอ่ะมันจะรีตอนห้าโมงเย็นถูกไหมครับถ้าเพื่อนๆไม่รู้ก็อ่า อันนี้ให้ทราบเป็น อ่าเรื่องเดียวกันเนาะก็คือหลังห้าโมงเย็นนะครับมันจะรีอ่าในการทำกิจกรรมอะไรใหม่หมดเลยเพราะฉะนั้นอ่ะข้อแนะนำของผมเลยก็คือพอหลังจากที่มันรีกิจกรรมปุ๊บห้าโมงเย็นอ่ะให้เพื่อนๆมากิจกรรมรายวันก่อนนะครับแล้วก็ทำให้หมดนะครับผมทำเท่าที่ทำได้ก็ได้เพราะมันจะมี อี เอ็กซ์ พี เขียนใช่ไหมไอ้ตรงไหนที่เขียนว่า อี เอ็กซ์ พี อ่ะทำพยายามทำให้หมดนะครับแล้วก็มาตรงจำกัดนะครับเพราะอะไรเพราะในแต่ละวันน่ะ มันจะเล่นไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นวันเนี้ยวันวันวันพุธอ่ะมันจะมีประตูฝึกเปิดนะครับให้เล่นแล้วบางวันอ่ะ มันก็จะมีพวก ลานเปิด พวกหลุมปีศาจเปิดพวกอสูรฐานเปิดอย่างเงี้ยครับ เราก็จะเข้าเล่นได้นะครับผมไอ้พวกนี้ได้ อี เอ็กซ์ พี ดีนะครับผม ผมเคยเข้าไปที่หนึ่งอ่ะบ่ออาบน้ำอ่ะ อี เอ็กซ์ พี ก็ดีนะแค่เข้าไปยืนเฉยๆอ่ะ อ่าอันนี้ก็เพื่อนๆก็ลองดูครับแล้วก็ พอหลังจากเข้ามาที่จำกัดเสร็จใช่ไหมให้เข้ามาที่แนะนำนะครับผมอ่าเราก็มาดูเลยครับอันไหนที่เขียนว่า อี เอ็กซ์ พี อ่ะเห็นไหมครับ พยายามเข้าให้หมดนะครับสังเกตว่าผมจะพยายามเข้าหมดเห็นไหมครับ คือผมมองว่าเอ่อเปิดคอมทิ้งไว้แล้วเล่นอ่ะ มันไม่ค่อยมีประโยชน์นะ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นก็จริงแต่ว่าขึ้นไม่มากนะครับผมและยิ่งเราสายฟรีแล้วเราควรประหยัดเวลาให้ได้มากที่สุดนะครับประหยัดเวลาในที่นี้คือประหยัดเวลาในชีวิตจริงนะไม่ใช่ประหยัดเวลาในเกมบางคนเติมไป วี ไอ พี เจ็ด แปด เก้า สิบอย่างเงี้ยมันก็เล่นได้เร็วอยู่แล้วแหละห้าวันมันก็เลเวลหกสิบ สามวันมันก็เลเวลหกสิบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเล่นสายฟรีคำว่าประหยัดเวลาคือประหยัดเวลาในชีวิตจริงของเรานะครับผม เล่น พอประมาณเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ไปเล่นเกมอื่นต่อเราค่อยหาเกมที่เราชอบจริงๆแล้วค่อยลงเล่นลึกๆก็ได้นะครับอย่างเกมเนี้ยผมเล่นเพื่อมาหาเงินใช่ไหมเพราะงั้นผมก็จะไม่ลงลึกแล้วผมก็เล่นแค่ตัวเดียวด้วยไม่เล่นหลายตัวเพราะจะได้ไม่ ไม่ไปวุ่นวายกับตัวเกมมากแล้วก็ศึกษาระบบไปเพราะว่า เกมหลายๆเกมในเกมมือถือมันก็คล้ายๆกันอย่างเกมอ่ะโยกังอ่ะผมยกตัวอย่างก็คล้ายเกม เก้า ดี หรือ เก้า ดี ก็อาจจะไป copy ตัวอื่นมาคล้ายๆกันอีกนะครับผมอย่างอ่า Summoner World นะครับผม ก็คล้ายๆกันนะครับผมเกมมันจะไม่ต่างกันมากนะครับผมก็แค่มีกิจกรรมให้ทำ quest อ่าโอเคพอพูดถึงเรื่องกิจกรรมไปแล้วใช่ไหมครับทำให้หมดนะครับคลิกเข้ามานะครับแล้วก็ด่านทดสอบอ่าไอ้ตรงขัดเกลาฝึกฝนตัวนี้สำคัญมาก อยากให้เล่นนะครับพยายามกดสัตว์โจมตีพยายามกดอะไรเพราะด่าน เอ็กซ์ ที ตัวนี้มันได้เยอะมากควรเล่นทุกวันนะครับส่วนดันสมบัติผมไม่เล่นเพราะอะไรเพราะว่าเงินน่ะผมเยอะแล้วนะครับดูแล้วมันไม่น่าจะหมดด้วยซ้ำนะครับก็เลยพยายามไม่ไปเสียไก่ในการเล่น โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีที่ทำให้เราเลเวลหกสิบได้อย่างไวนะครับผม อ่ะพอเราเลเวลหกสิบแล้วผมมาทำอะไรครับ คำแนะนำของผมเลยนะชั้นสี่ ห้า หก เจ็ดไม่ต้องนะครับมาชั้นเจ็ดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะครับถ้ำมังกรนะครับจุดที่มีแร่ให้เก็บนะครับ ส่วนการเก็บแร่ ชั้นเนี้ย ตั้งแต่ชั้นสี่มาอย่างที่ผมบอกไปก็คือมันสามารถโจมตีได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าเจอเซิร์ฟที่แบบว่าเถื่อนๆหน่อยก็ต้องทำใจนะแต่เซิร์ฟที่ผมอยู่อ่ะ เอ็น ศูนย์ สี่ อ่ะไม่เถื่อนเลยนะครับก็คือไม่ค่อยมีการตีกันนะครับผมก็วิ่งเก็บแร่ของผมไปเรื่อยๆวันหนึ่งนะครับเก็บได้ประมาณแสนหนึ่งเลยนะครับที่แน่ๆก็คือถ้ามีเวลานะ เอาละจุดเก็บคริสตัลไปแล้วทีนี้เรามาถึงการคำนวณนะครับถ้าเราจะหาคริสตัลหนึ่งแสนในหนึ่งวันนะครับข้อหนึ่งเลยหนึ่งกองใช่ไหมคริสตัลก็ตีได้สิบครั้งใช่ไหมครับผมเฉลี่ยเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันตีได้หกครั้งอีกสี่ครั้งมีคนมาแย่งนะ ข้อสอง หกครั้งนะครับคูณเฉลี่ยค่าคริสตัลได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบต่อหนึ่งกองเพราะฉะนั้นได้รอบหนึ่งตกประมาณเก้าร้อยหกสิบนะครับ ตกเลยนะครับรวมทั้งการหาและการขุดต่อรอบต่อสี่นาทีนะครับผมหนึ่งชั่วโมงจะได้ทั้งหมดสิบห้ารอบนะครับ สิบห้ารอบคูณด้วยหก เก้าร้อยหกสิบคริสตัลนะครับก็จะได้ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ต่อหนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นนะครับเจ็ดชั่วโมงนะครับจะได้แสนหนึ่งอ่าหนึ่งแสนคริสตัลนะครับอันนี้แบบคร่าวๆเลยนะเฉลี่ยเฉลี่ยเลยผมคิดว่าในเจ็ดชั่วโมงอ่ะถ้าเพื่อนๆมีเวลาเพื่อนๆหาได้แน่ๆนะครับแสนหนึ่งทีนี้คุ้มไม่คุ้มเรามาดูกันอีกทีหนึ่งครับ เอาละทีนี้เราไปดูในส่วนของแร่คริสตัลนะครับคริสตัลมีทั้งหมดในการแลกต่อเหรียญ ที ไอ จี เนาะ ก็คือใช้หกร้อยเจ็ดสิบเพราะฉะนั้นเราจะหาวันละแสนก็คือเจ็ดชั่วโมงใช่ไหม เราก็เอาหนึ่งแสนตั้งนะครับผม หารด้วยหกร้อยเจ็ดสิบนะครับ เราก็จะได้ อ่ะหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหรียญ ที ไอ จี นะครับเอาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเหรียญ ที ไอ จี คูณกับราคาเหรียญปัจจุบันก็คือวันที่ยี่สิบสี่นี้อยู่ที่เหรียญปัจจุบันราคาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม นะครับอ่ะเดี๋ยวผมไปดูใน วี แม็ก ให้ดูนะเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม นะครับ อ่ะทีนี้นะครับเอาจำนวนเหรียญนะครับกับจำนวนราคามาคูณกันเราก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสี่ ตัวนี้คือตัวที่แปลงจาก ที ไอ จี นะครับเป็นเหรียญ วี แม็ก แล้วนะครับซึ่งเป็นเครดิต วี แม็ก นะ อ่าเราก็จะได้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทต่อหนึ่งวันนะครับก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าสี่ ที่แปลงเมื่อกี้อ่า ถ้าเป็นอาทิตย์ก็จะได้อาทิตย์ละประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับถ้าตกเป็นเดือนก็หกร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับผม เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นและเอิร์นเงินนะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าเอ้ยมันเล่นเกมแล้วมันได้เอิร์นเงินจริงหรือเปล่าเนี่ยเกมนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะที่ลองมาเล่นดูก่อนนะครับถ้าเกิดชอบนะครับ อย่างน้อยสุดอะคุณหาได้เดือนละร้อยแปดสิบอะคุณก็ประหยัดแพ็ครายรายเดือน มันก็ยังเป็นเงินที่เล่นแล้วก็มีความสนุกกับการเล่นเกมไปในเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงเนี่ยครับ แล้วเราใช้เวลาในการทำกิจกรรมทำพวก อี เอ็กซ์ พี แค่ประมาณวันหนึ่งไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงอ่ะผมให้เต็มที่เลยเพราะผมใช้เวลาเล่นเกมหนึ่งชั่วโมงถ้าไม่รวมเก็บแร่อีกเจ็ดชั่วโมงก็แปดชั่วโมงกับการเล่นเกมนี้ก็สนุกไปกับเกมนี้ซึ่งมันก็โอเคนะซึ่งเอินเงินได้แล้วในอนาคตถ้าเหรียญ ที ไอ จี ขึ้นหรือเหรียญ วี แม็ก ขึ้นเราก็อาจจะได้เงินเพิ่มไปอีกเพราะตอนนี้มันปรับระบบของตัวบอทให้มันเก็บยากขึ้นแล้วนะครับ แล้ว มันก็ต้องเดินหาเนาะแร่พวกนี้ แล้วในอนาคตข้างหน้าเราก็ยังไม่รู้เลยว่าอาจจะมีดันมังกรชั้นแปดชั้นเก้าเลเวลแปดสิบถึงจะเข้าได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองมาตัดสินใจแล้วลองมาเล่นดูก็ได้นะครับผมยังไงวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะแล้วพบกันใหม่ครับ อี คิว จากบ้านบล็อกเชนคนบ้านๆก็ทำได้ขอบคุณมากครับผม